อันแรกก็คือการบังคับใช้ กฎหมายต้องรวดเร็วก็คือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ตลาดกลต ปปง DSI ตำรวจ และอัยการต้องรวดเร็วในการทำคดีนะครับ ให้เห็นความสำคัญของตลาดทุนว่าถ้ามีการช่อฉลตลาดทุนไทยมันมีผลกระทบเยอะเสร็จแล้วถ้าสามารถลดระยะเวลาซึ่งจริงแล้วขั้นตอนของกลตกับกลทนี่รวดเร็วนะครับแต่ว่าอาจจะไปช้าอยู่ที่ชั้นสอบสวนซึ่งวันนี้เราก็รอกฎหมายว่าถ้าให้กลตสอบสวนได้เร็วมันก็จะลดขั้นตอน หลังจากนั้นมาก็คือให้อัยการนะครับในการสั่งคดีแล้วก็ถัดมาคือศาลนะต้องพิจารณาคดีอย่างรวดเร็วซึ่งวันนี้เราใช้เวลา ค่อนข้างยาวนะประมาณสัก2 ปีถึง3 ปีนะกว่าจะคดีถึงที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีผู้ช่อฉลในตลาดทุนไทยได้รวดเร็วขึ้นเนี่ยให้เหลือสัก12 เดือนหรือว่าปีครึ่งเนี่ยหรือว่า2 ปีอย่างมากเนี่ยก็จะทำให้ผู้ กระทำผิดเนี่ยกลัวนะรวมทั้งถึงการใช้อำนาจเบื้องต้นในการยึดอายัดของปปงเนี่ยถ้าร่วมมือทำกับเราหรือ DSI เนี่ยในการที่จะร่วมมือปปง DSI ก็จะทำให้ ผู้ต้องหาหรือว่าผู้จำเลยในคดีนี้กลัวนะวันนี้เขาไม่อาจจะไม่กลัวไงเขาบอกว่าไม่เป็นไรสู้ทำไปก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังอะไรเงี้ยผมคิดว่าที่สำคัญอันที่สองก็ต้องแก้กฎหมายอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง
ค่ะ
นี่คือว่า สำหรับผมเนี่ยมีความสำคัญว่าจะต้องแก้อย่างรวดเร็วนะไม่ใช่แก้เป็นพระราชบัญญัตินะแล้วกฎหมายตลาดทุนเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าความเชื่อมั่น การทุจริตมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้ากลไกทางกฎหมายนี่ไม่สามารถดำเนินการโดยให้อำนาจหน่วยงานเช่นกลตมีอำนาจฟ้องในบางเรื่องเนี่ยมันก็จะยากในการที่จะป้องปราม